ยวกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ผักบุ้งคืองามใช่ไหมด่วน
ผักบุ้งอันนี้ก็
ผักบุ้งโอ่งบ่
ผักบุ้งมังกรนั่น พันนั่นม่วงมังกรสั่น
เฮ็ดให้มันยืดเตี้ย มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะพี่น้อง เอาเส้นหมี่นะจ้าเส้นหมี่ขาวไม่ต้องลวกสุกหลายของเธอเอายี่ยัง มาม่าบ่เธอโอ้เธอบ่กินเอาถ้วยเดียวจ้ามื้อนี้เส้นหมี่บ่อันนั้นหลายในอุดำร้อยกินหยังบุกินข้าวเศร้าละ เอาผักก่อน โอ้หลายผดเนาะ โหระพา ถั่ว คิดอยากเป็นเผ็ดอยากก๋วยเตี๋ยวแต่เศร้าแท้มื้อเนี่ยเนาะ โอ้เพิ่นได้เห็ดปวกมาอยู่เด้อค่ะมื้อนี้นะเด้อแต่ว่าเสริมคือหมดพลังแท้ เสริมหมดพลังมื้อเนี่ย ใส่มาละค่ะใส่พริกดองลงไปนะคะพริกดองนี่เพิ่นจะใส่น้ำส้มน้ำอยู่ทางบ้าน น้ำตาลสิลองใส่หลายขึ้นเพิ่มขึ้นหน่อยนึงหลายสาวเสริมแล้วเด้อเนี่ยเด้อ แต่ว่านี่ต้องใส่หลายแน่ พริกป่นค่ะจะบ่ใส่พริกเผาหลาย หมดกระปุกพอดี จะมีพริกเผาใส่อีกซอนหนึ่งแต่มันสิมันเกิน เครื่องปรุงหลายหลายเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ตอนเนาะ ซอสพริก อยากลองใส่ซีอิ๊วจากเธออยู่ที่ซีอิ๊วโอ้ยซีอิ๊วดำ น้ำปลา แล้วก็ขน พี่น้อง เบิ่งดูบัดเนี่ย มากินน้ำสาวเสริมเด้อค่ะกินผู้เดียวมื้อนี้ มาบัดพี่น้อง สวัสดีค่ะสารบ้านสาวเสริมค่ะพี่น้อง น้องผัก กินข้าวนำกัน มายืมบล็อกพร้อม น้องพริก แซ่บเด้อพริก อร่อยนะผม แดงจึงครึ่ง จิ้มกะปิ
เดี๋ยวมื้อใดสิแล่นไปบ้านหลังก่อนแม่
อืมอืม
แล่นเข้าไปหาพุ่นละ โอ้ย
อืม
บ่เหลือ
มี101ไปแล้วกัน
จังแม่นนอ101
อืม
แต่มี501มันดึงเรื่องยังไง
เจ้ากลายไปน้ำเมืองเขาถึงว่าแล้วไง
อืม
ผมต้องบอกเราด้วยถึงเราด้วย
อืม
เราพอใจตัวไหนสิ ต้องบอกเราเราต้องบอกเราสินะ
ผมบ่เคยดึงเลขตัวเก่าให้เขาเจ้าเด้อ
เก่าแล้วก็ผมไม่ต้องบอกนะ 120
มี183ปะ
จะ82
อืม มาแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บ คิดดาบ อืม
ป้าโดนดู
ไม่มี81 83ไม่มี
83เบิดตึงเลย
อืม
ไหนวะ83คนนี้เบิดแล้วออกมา
83บ่มีก็ยังบ่เอาดอก
เลขประจำปีเนาะ
ยังได้83
83 95 85
อืม มันก็ซื้อไว้งวดละ2ใบ3ใบก็มี เอ้า บ่แม่นงวดนี่ข่อยซื้อแล้วบ่ อืมลืมเขาข่อยซื้อแล้ว มื้องานวันเกิดในหัวดำพุ่นเนี่ย ซื้อแล้วไปยัง งามไหมเนาะ เสื้ออายุไหนหัวดำ ไม่ได้กลับดีเลยนะ ไม่อย่างก่อน ก๋วยเตี๋ยวทางลำขายนี่มีผักทุกร้านแล้วครับ
ยายเราเส้นหมี่ขาว น้ำน้อยๆ
ลูกค้า เต็มร้านทุกมื้อ
กินแล้วบ่ เอาหยังเพิ่มบ่ลูกชิ้นเต็มจานเลย ลูกชิ้นบ่พอลูกชิ้นได้เดือนนี้มันไม่ถึงเลยฮะ ลูกชิ้นมันขึ้นมาแล้วไปได้แดงแล้ว แล้วลูกชิ้นมันมาส่งแล้ว แขนเนี่ยมันขึ้น10 บาทก็เลย บ่อยถามแล้วลูกเขา
มื้อหน้าไปในเมืองจะไปกินบะหมี่เกี๊ยวอยู่ คิดอยาก ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง
มีเหลืองมีเหลือง รัดมีเหลือง น้อยเอ้ยน้อย น้อยเอาเป็นอะไรน้อย เล็กนะคะ
ผู้เพิ่นมีเวลาเข้าป่าหมดมือ ไปถึงหมองมันนะพี่น้องกับมันอยู่เด้ ให้ปวกง่ายก็ออก พริกอะไรกินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆได้ค่ะ หอม เผ็ด หินหอม
ไม่ได้ไปแวะมีดเนาะ
มาละ ยืมที่คาดผมหลาน ยิ้มมาได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานหลายเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็คลิปก็ลงไปลงไปแน่แล้วเด้อค่ะแต่ว่าเราก็อัพทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่ด่วนคือเก่า ร้านค้าประจำในหมู่บ้านของสาวเฉิ่มนี่ล่ะ อิ่มคักบ่ได้เว้าก็บ่ได้ค่ะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ